สวัสดีค่ะ เจอกันเช้าวันพุธวันนี้นะคะ ก็ใส่ชุดเมื่อวานตอนเย็นนะคะ ที่ออกไปซื้อยามานะคะ ก็เลยใส่ชุดนี้ต่อนะคะ อาบน้ำแล้วนะคะ แต่งหน้าแล้วสระผมแล้ว เดี๋ยวตอนเย็นจะไปงานวันเกิดนะคะ ก็จะมาทำผมทรงที่ไปงานวันชาติอเมริกาให้ดูนะคะทำอะไรกันอยู่คะวิแต่งตัวไหมคะใส่ๆวัยรุ่นชอบเห็นไหมผ้าบงผ้าใบเห็นไหมคะ อายุอานามอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ เราเบรกมันได้ด้วยการแต่งตัวเสื้อผ้า การดูแลรักษาตัวเอง อีกทั้งการศัลยกรรมเบาๆช่วยได้นะคะ เราไม่ต้องถึงขั้นศัลยกรรมหนักนะคะ โอ้ยว่าให้เขา ฉันนี่แหละตัวดี กับน้องเขียวเช่นเดิมค่ะ ตอนนี้กำลัง love นางมาก Swagger นะคะโค้ชนะคะ สินค้า retail shop นะคะ shop ใหญ่ค่ะ สีอื่นยังไม่ลดค่ะ ก็วันนี้วันฝนพรำนะคะ ก็ออกไปเอานาฬิกาทำนั่นทำนี่เรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หาอะไรกลางวันตอแหลตอแหลทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ตอแหลก็ไม่ฉันที่ฉันใช่ไหม <laughs> วิวตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคนะคะ เลิฟยูกายตื่นเต้นหีเลยละมึง พูดออกมาแล้วมึงไม่บอกเขาเขาจะรู้ไหมล่ะ ว่ากันเดี๋ยวเจอกันแล้วกันเนาะโอเคนะคะ แวะมาทักทายก่อนค่ะ2 นาทีแล้วกันนะนี่นาที21 22 23วิละ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่อยากจะบอกว่า be yourself แค่นั้นแหละค่ะ be yourself เป็นตัวของตัวเองแค่นั้นแหละค่ะ ง่ายที่สุดนะคะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ไม่ใช่เห็นขี้เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เห็นคนนั้นทำนั้นทำนี้ก็จะทำนั่นทำนี่อีดอก มันไม่ใช่อ่ะ เข้าใจไหม ก็ be yourself แค่นั้นแหละค่ะ แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แค่นั้นแหละค่ะ เราก็จะมีชีวิตที่สบายใจ แล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอะไรนะคะโอเคนะคะ แต่จำไว้ว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะคะ สูงตัวสูงสูงเฮียพูดไม่ออกเลย สะดุดเห็นไหมล่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สูงต่ำอยู่ที่ สูง <laughs> เดี๋ยวพี่มาค่ะ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนะคะ แค่นี้แหละค่ะ Love you.